อาทิตย์นี้กูไม่เป็นมิตรกับหัวหน้าเลยทั้งอาทิตย์เลยจริง อ่ะ speed ความเร็วเลยครับ
อ่ะมาครับ อ่ะจัดให้ป้าติ๋มนะครับเพลงนี้
อะไร ฮะ 6,000 ขาดอีกกี่พันครับ
เฮ้
สี่ โอ้ พี่แป๊บนึงครับ เราชาวดินมันจนรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจ มองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจับใจอยากไปไขว่คว้าเธอเห็นดาวคู่ฟ้า
เฮ้
ราคาคงเก้อค่ำคืนและฉันนอนละเมอค่ำคืนจะนอนละเมอเพ้อลำพึงคะนึงคิดถึงนาง
ค่ำคืนและจะนอนละเมอ
เพ้อลำพึงคะนึงคิดถึงนาง
เพลงของพี่แจ๊ดเหรอ
โบราณตำนานเป็นมาเล่ากันไม่ว่าที่ปากฟ้าไกลดวงจันทร์และมีตากับยายและรักกันอยู่ไปช่วยทำไรนา ข้ามองอิจฉา เมื่อไรจะได้ขวัญตาและอยู่เคียงข้างพยายามสูงขวัญตาและอยู่เคียงข้างกายเหมือนตายายนะที่บนจันทราเหมือนตายายนะที่บนจันทราพี่พยายามพี่แป๊บนึงผมขอพี่แป๊บเดียวขอแป๊บเดียว
พี่หันหน้าชน
เดือนดาวฉันทนเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้ามนเธอมีคน ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป
โอ้โห เฮ้เชื่อ
ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวลิบหลี่พี่คงต้องเล่าหรอ เธอไปกับใครบางอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา
โอ้พี่ช่วยเนี่ย
น้ำตาหล่นไหล
เฮ้เฮ้
ล่วงล้นหัวเข่าโถเรานะแค่เพียงชาวดินโถเรานะแค่เพียงชาวดินช้ำจนชินและพอสิ้นเดือนดาวช้ำจนชินและพอสิ้นเดือนดาว
ขอบคุณป้าติ๋มด้วยครับ20 พวง 1,000 บาทคร
ขอบคุณครัับ
บ
เต้นไหมพี่
โอ้โห
เจน วันนี้ขอเพลงเร็วสัก4 เพลงได้ไหม
ทำไม
อ่ะสองเพลงพอ
อยากรู้จะเต้นถึง4 เพลงไหม
พี่นึกถึงท่าเต้นนิ้งอ่ะตอนนิ้งเมาอ่ะ
เดือนสิงหาฉันทนเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้ามนเธอมีคนเหยียบตีนร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้า ไป
เจ้
ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวลิบหลีพี่คงต้องร้าวร้อนเธอไปกับใครบางอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ล่วงลงหัวเข่าโถเราในแก่เพียงชาวดินโถเราในแก่เพียงชาว
โทเราและแค่เพียงชาวดิน
ช้ำจนชินนะพอสิ้นเดือนดาว
อ่ะช้ำจนชินและพระสิ้นเดือนดาว
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้ำชลบุรีขอบคุณพี่อลินนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่นิด AFC ขอบคุณพี่ปาวรัตน์นะครับขอบคุณคุณแม่ติ๋มนะครับ
แล้วก็ป้าติ๋มด้วย
ขอบคุณพี่อะไร
ขอบคุณพี่อ้อยด้วยแล้วก็ขอบคุณ พี่อิ่มด้วย
ขอบคุณพี่อิ่มด้วยนะครับขอบคุณนะครับมาอาจารย์จุปวงที่มอบให้นะครับรอบสองเจอกันครับ
ขอบคุณสูงครับ ครับผมช่วงนี้ฟังจากน้องเจนครับ บทเพลงแรกครับประเดิมด้วยเพลง